ในชีวิตของเราทุกคนไม่ว่าจะเป็นเด็กคนทำงานพ่อแม่ หรือผู้สูงอายุล้วนเผชิญกับความวุ่นวายความเครียดและปัญหานานาชนิดที่ถาโถมเข้ามาแทบทุกวันบางครั้งเป็นเรื่องเล็กๆเช่น รถติดงานล้นมือลูกสอบไม่ได้หรือบางครั้งก็เป็นเรื่องใหญ่ เช่นการเจ็บป่วยการสูญเสียคนรักหรือปัญหาการเงินสิ่งเหล่านี้ล้วนเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตที่หลีกเลี่ยงไม่ได้แต่สิ่งที่เราสามารถเลือกได้คือวิธีที่เราจะรับมือกับมัน พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่าใจเป็นนายกายเป็นบ่าว หมายถึงใจเป็นผู้กำหนดท่าทีการรับรู้และการกระทำของเราหากใจสงบสิ่งที่เผชิญอยู่ก็จะไม่ใช่เรื่องใหญ่เกินกำลังแต่หากใจว้าวุ่นไม่มั่นคงแม้เรื่องเล็กน้อยก็อาจกลายเป็นภูเขาลูกใหญ่ที่กดทับเราได้ การฝึกสมาธิจึงเป็นเหมือนการสร้างเกราะคุ้มครองใจให้ใจของเรามีที่พึ่งพิงมีความมั่นคงท่ามกลางความผันผวนของโลก สมาธิคืออะไร สมาธิหรือที่เรียกในภาษาบาลีว่าสมาธิแปลตรงตัวว่า ความตั้งมั่น เป็นภาวะที่จิตใจรวมลงสู่ความสงบไม่ฟุ้งซ่านไม่ส่ายไปมาเหมือนใบไม้ที่ปลิวตามลมเมื่อใจตั้งมั่นจิตจะเกิดความเย็นความโปร่งและความชัดเจน ลองนึกถึงแก้วน้ำที่ขุ่นเต็มไปด้วยโคลนถ้าเราคนอยู่ตลอดเวลาน้ำ ก็จะขุ่นจนไม่เห็นอะไรเลยแต่ถ้าเราวางแก้วน้ำลงปล่อยให้นิ่งสักพักตะกอนจะตกลงก้นแก้วน้ำก็จะใสจนสามารถมองทะลุได้จิตใจของเราก็เช่นเดียวกันถ้าถูกกวนด้วยความคิดฟุ้งซ่านความกังวลความโกรธหรือความอยากมันก็จะขุ่นมัวแต่เมื่อเราฝึกสมาธิใจจะค่อยๆนิ่งและใสจนเห็นสิ่งต่างๆชัดเจนขึ้น ทำไมใจถึงเป็นสุขได้เมื่อฝึกสมาธิ เพราะความทุกข์ของคนส่วนใหญ่ไม่ได้เกิดจากสิ่งภายนอกโดยตรงแต่เกิดจากการปรุงแต่งทางใจเช่นรถติด ไม่ใช่ทุกข์แต่ใจที่ร้อนรนหงุดหงิด และด่าทอต่างหากที่ทำให้ทุกข์เงินหาย ไม่ใช่ทุกข์แต่ใจที่ฟุ้งซ่านวิตกกังวลและโกรธเกรี้ยวทำให้เราทุกข์ เมื่อใจได้ฝึกสมาธิใจจะไม่หวั่นไหวง่ายๆไม่ถูกอารมณ์ภายนอกพัดพาไปก็เหมือนเรามี หินถ่วง อยู่ในเรือต่อให้คลื่นลมแรงเรือก็ยังมั่นคงไม่คว่ำลงง่ายๆเปรียบเทียบในชีวิตประจำวัน หนึ่ง นักเรียนกับการสอบ เด็กที่สอบถ้าใจฟุ้งซ่านกังวลคิดแต่ว่าจะทำไม่ได้จะสอบตกก็ยิ่งทำให้สมองตื้อทำข้อสอบไม่ได้ทั้งที่อาจอ่านมาแล้ว แต่ถ้าเด็กคนนั้นฝึกให้ใจสงบด้วยการหายใจลึกๆตั้งสติจิตใจจะนิ่งและทำให้สามารถดึงสิ่งที่เรียนรู้มาใช้ได้เต็มที่ สอง คนทำงานกับปัญหาที่เจอ เวลาประชุมแล้วเจอคำตำหนิจากหัวหน้าถ้าใจไม่ฝึกสมาธิอาจโกรธเครียดหรือคิดลบไปไกลแต่ถ้าใจมั่นคงจากการฝึกสมองจะไม่ถูกครอบงำด้วยอารมณ์ทำให้คิดหาทางแก้ไขได้ดีขึ้น สาม ผู้ปกครองกับลูกที่ดื้อ เวลาเด็กงองแงถ้าใจผู้ปกครองไม่นิ่งอาจเผลอตะคอกหรือทำให้เรื่องบานปลายแต่ถ้าใจสงบ จากสมาธิก็จะอดทนใจเย็นเห็นปัญหาชัดเจนและหาทางพูดกับลูกอย่างมีเหตุผล วิธีฝึกสมาธิที่ทุกคนทำได้ การฝึกสมาธิไม่จำเป็นต้องไปนั่งในถ้ำหรือสวมชุดขาวเสมอไปทุกคนทำได้ ในชีวิตประจำวันเพียงแต่ต้องหมั่นฝึกบ่อยๆ หนึ่ง กำหนดลมหายใจ ลองนั่งสบายๆหายใจเข้าออกตามธรรมชาติ รู้สึกตัวว่าหายใจเข้ารู้สึกตัวว่าหายใจออกไม่ต้องบังคับแค่ตามดูใจก็จะค่อยๆสงบ สอง นับลมหายใจ สำหรับคนที่จิตฟุ้งง่ายลองนับในใจว่าเข้าหนึ่งออกหนึ่ง ไปเรื่อยๆถึงสิบแล้วเริ่มใหม่เป็นการช่วยให้ใจไม่เผลอคิดเรื่องอื่น สาม เจริญสติในกิจวัตรประจำวัน เวลาเดินก็กำหนดรู้ว่าเดินเวลาอาบน้ำก็กำหนดรู้ว่ากำลังอาบไม่ปล่อยใจไปคิดเรื่องอื่นการมีสติ ในทุกกิจกรรมก็เป็นการฝึกสมาธิรูปแบบหนึ่ง สี่ ใช้กิจกรรมที่ชอบเป็นเครื่องมือ บางคนชอบปลูกต้นไม้วาดรูป หรือทำอาหารหากทำด้วยใจที่จดจ่อก็ถือว่าเป็นการฝึกสมาธิได้เช่นกันเพราะใจอยู่กับปัจจุบันไม่ฟุ้งซ่านไปไกล ผลลัพธ์ของการฝึกสมาธิ เมื่อฝึกสมาธิอย่างต่อเนื่องใจจะค่อยๆเกิดการเปลี่ยนแปลง ใจสงบไม่ฟุ้งซ่านง่าย มีความอดทนอารมณ์เย็น คิดอะไรได้ชัดเจนรอบคอบ ลดความโกรธความกลัวความกังวล มีความสุขง่ายแม้ในสิ่งเล็กๆรอบตัว เปรียบเหมือนบ้านที่มีหลังคาเมื่อฝนตกก็ไม่เปียกมีผนังเมื่อมีลมพายุพัด ก็ยังอยู่ได้อย่างมั่นคงใจ ที่มีสมาธิก็เช่นเดียวกันไม่ว่าโลกภายนอกจะวุ่นวายเพียงใดใจก็ยังคงมีความสุขได้ ธรรมะสั้นที่สอดคล้อง พระพุทธเจ้าตรัสว่า นทิสุติปรัมสุขหัง แปลว่าสุขอื่นยิ่งกว่าความสงบไม่มี ความสุขจากการได้สิ่งของเงินทองหรือความสำเร็จทางโลกเป็นความสุขชั่วคราวแต่ความสุขที่แท้จริงคือความสุขที่เกิดจากใจสงบและสิ่งนั้นจะเกิดขึ้นได้ก็ด้วยการฝึกสมาธิ บทสรุป ใจของเราเปรียบเสมือนสนามถ้าไม่ดูแลให้ใสก็จะขุ่นมัวอยู่เสมอแต่หากหมั่น ฝึกสมาธิใจจะใสเย็นและเป็นสุขอย่างแท้จริงไม่ว่าจะเจอกับความทุกข์ความวุ่นวายหรือความไม่แน่นอนของชีวิตก็ตาม ดังนั้นหากใครอยากให้ใจเป็นสุขไม่จำเป็นต้องรอให้ปัญหาหมดไปแต่เริ่มฝึกสมาธิได้ตั้งแต่วันนี้เพราะสุขที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่ภายนอกแต่อยู่ที่ใจของเราเอง อุปสรรคของการฝึกสมาธิ หลายคนอาจเคยลองนั่งสมาธิแล้วรู้สึกว่า ไม่ใช่ทางของเรา หรือ นั่งแล้วฟุ้งซ่านกว่าเดิม ความจริงแล้วนี่ไม่ใช่เรื่องผิดปกติเพราะใจคนเราถูกฝึกให้วิ่งไปมาแทบทั้งวันเวลาให้นั่งนิ่งๆมันจึงไม่ยอมอยู่กับที่ง่ายๆเปรียบเหมือนเด็กที่ซนมาตลอดพอจะให้มานั่งเงียบๆก็คงไม่ใช่เรื่องง่าย แต่ถ้าเราฝึกทีละนิดใจจะค่อยๆเชื่องและสงบได้เอง อุปสรรคหลักๆที่มักเจอคือ หนึ่ง ความง่วง นั่งไปไม่กี่นาทีก็เริ่มง่วงวิธีแก้คือลืมตาบ้างหายใจลึกๆหรือเปลี่ยนไปเดินจงกรมแทน สอง ความฟุ้งซ่าน ใจนึกเรื่องนั้นเรื่องนี้ไม่หยุดไม่ต้องหงุดหงิดให้รู้ตัวว่าเผลอคิดแล้วกลับมาที่ลมหายใจใหม่ สาม ความคาดหวัง บางคนอยากนั่งแล้วต้องสงบต้องเห็นแสง ต้องได้ผลทันทีความคิดแบบนี้ยิ่งทำให้ใจไม่สงบการฝึกสมาธิคือการปล่อยวางไม่ใช่การเร่งผล สี่ ความท้อแท้ นั่งแล้วไม่เห็นผลสักทีวิธีแก้คือมองว่าการฝึกสมาธิเหมือนการปลูกต้นไม้เรารดน้ำทุกวันต้นไม้จะโตเองไม่จำเป็นต้องดึงให้สูงขึ้น การนำสมาธิไปใช้ในชีวิตจริงๆสมาธิไม่ได้มีไว้แค่ตอนนั่งหลับตาแต่สามารถนำมาใช้ในทุกเรื่อง การทำงาน สมาธิทำให้เรามีสมาธิจริงๆกับงานไม่วอกแวกทำงานได้มีคุณภาพมากขึ้น การเรียนหนังสือ นักเรียนที่ฝึกสมาธิจะจำได้ดีขึ้นมีสมาธิฟังครูไม่ถูกมือถือหรือสิ่งอื่นดึงความสนใจง่ายๆการพูดคุยกับคนอื่น เวลาฟังใครพูดถ้าใจมีสมาธิเราจะฟังอย่างตั้งใจไม่คิดแทรกหรือด่วนตัดสิน ทำให้ความสัมพันธ์ดีขึ้น การแก้ปัญหา คนที่ใจสงบจะมองปัญหาได้รอบด้านไม่ตัดสินใจด้วยอารมณ์ชั่ววูบแต่ใช้เหตุผลและสติปัญญา ตัวอย่างจากชีวิตจริง หนึ่ง พนักงานบริษัทที่เครียดกับงาน วันหนึ่งเธอลองนั่งสมาธิวันละสิบนาทีเช้า เย็นผ่านไปไม่กี่สัปดาห์เธอพบว่าเวลางานเข้ามากองเธอไม่ตื่นตระหนกเหมือนก่อนแต่ค่อยๆทำไปทีละอย่างใจเธอสงบ และทำให้งานเสร็จเร็วกว่าเดิม สอง คุณแม่ที่เลี้ยงลูกเล็ก ก่อนหน้านี้มักจะหงุดหงิดง่ายลูกงอแงนิดหน่อย ก็โมโหแต่พอเริ่มฝึกหายใจรู้สึกตัวห้านาทีทุกวันใจเธอเย็นขึ้นเวลาลูกดื้อก็อดทนได้มากขึ้นบ้านก็ดูอบอุ่นขึ้น สาม นักเรียนที่สอบบ่อยๆ ก่อนสอบเขามักเครียดจนจำอะไรไม่ได้แต่พอครูสอน ให้กำหนดลมหายใจใจเขาสงบขึ้นความจำก็ทำงานได้เต็มที่ทำให้ผลสอบดีขึ้น ความสุขทางโลกกับความสุขจากสมาธิ เรามักคิดว่าความสุขมาจากการได้สิ่งที่อยากได้เช่นบ้านหลังใหม่ โทรศัพท์รุ่นใหม่ หรือได้ไปเที่ยวต่างประเทศ แต่ความสุขแบบนี้อยู่ไม่นานพอผ่านไปก็จางหาย และตามมาด้วยความอยากใหม่ ที่ไม่จบสิ้น แต่ความสุขจากสมาธิเป็นความสุขที่เกิดจากใจล้วนๆ ไม่ต้องพึ่งสิ่งภายนอกไม่ว่า เราจะอยู่ในห้องเล็กๆ ไม่มีของหรูหราแต่ถ้าใจสงบเราก็สุขได้ทันที เหมือนคนที่กระหายน้ำถ้าได้ดื่มน้ำเย็น ก็หายกกระหายชั่วคราว แต่ถ้าเรียนรู้วิธีหยุด โดยไม่ให้ตัวเองกระหายง่ายๆ ก็ไม่ต้องวิ่งหาน้ำตลอดเวลาสมาธิก็เช่นกันมันทำให้ใจไม่กระหายหาสุขจากภายนอกจนเหนื่อย สมาธิกับปัญญา สมาธิไม่ใช่แค่ทำให้ใจสงบแต่ยังเป็นฐานของปัญญาด้วยเมื่อใจสงบความคิดฟุ้งซ่านหายไปเราจะเห็นความจริงของชีวิตได้ชัดขึ้นเช่นทุกสิ่งไม่เที่ยงทุกเกิดจากความยึดมั่นความเข้าใจเหล่านี้ทำให้ใจปล่อยวางและเกิดความสุขที่ลึกซึ้งยิ่งกว่า การฝึกสมาธิสำหรับเด็กและผู้สูงอายุ เด็ก ควรใช้วิธีที่สนุกเช่นให้นั่งหลับตาฟังเสียงนกหรือกำหนดลมหายใจพร้อมนับเลขเด็ก จะได้สมาธิโดยไม่รู้สึกฝืน ผู้สูงอายุ อาจนั่งนานไม่ได้สามารถใช้วิธีเดินจงกรม หรือกำหนดรู้ขณะทำกิจวัตรเช่นล้างถ้วยกวาดบ้าน สมาธิทำให้ใจอ่อนโยน เมื่อใจสงบเราจะรู้จักให้อภัยง่ายขึ้นไม่จองเวรจองกรรมกับใครเพราะใจที่นิ่งย่อมมองเห็นว่าความโกรธก็เป็นเพียงคลื่นเล็กๆที่ผ่านมาแล้วก็ผ่านไปไม่คุ้มที่จะเก็บไว้ความสุขจึงเกิดขึ้นโดยธรรมชาติ สมาธิและการอยู่กับปัจจุบัน ใจของเรามักวิ่งไปสองที่คืออดีตที่แก้ไม่ได้กับอนาคต ที่ยังมาไม่ถึงการอยู่กับปัจจุบัน ด้วยสมาธิจึงทำให้เราไม่ต้องทุกข์กับสิ่งที่ไม่มีอยู่จริง เปรียบเหมือนคนที่ถือกระเป๋าหนักสองใบใบหนึ่งคืออดีตใบหนึ่งคืออนาคตพอวางทั้งสองลงใจก็เบาและเดินไปข้างหน้าได้อย่างสบาย ใจของมนุษย์เปราะบางแต่ก็แข็งแรงได้หากได้รับการฝึกสมาธิคือเครื่องมือที่พระพุทธเจ้ามอบให้เราไม่ต้องเสียเงินไม่ต้องรอเวลาแค่เริ่มต้นฝึกในวันนี้ใจ ก็จะค่อยๆสงบและเป็นสุข สุขที่แท้จริงไม่ใช่สุขจากสิ่งนอกกายแต่เป็นสุขที่เกิดจากใจที่สงบมั่นคงเหมือนคำสอนของพระพุทธเจ้าที่ว่า นทิสนติปรัมสุขหัมสุขอื่นยิ่งกว่าความสงบไม่มี